2. วักกลิเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระวักกลิเถระ พระวักกลิเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 28 พระผู้ทรงเป็นผู้นำมีพระนามไม่ต่ำต้อย มีพระคุณนับไม่ถ้วน พระนามว่าปทุมุตตระ ตามพระโคตรเสด็จอุบัติขึ้นแล้วในกัปที่แสนนับจากกัปนี้ไป 29 มีพระพักตร์เหมือนดอกปทุม มีพระชวีวันงดงาม ไม่มีมลทินเหมือนดอกปทุม ไม่เปื้อนด้วยโลกธรรม เหมือนดอกปทุมไม่เปื้อนด้วยน้ำ 30 ทรงเป็นนักปราชญ์มีพระเนตรเหมือนกลีบบัว และน่ารักเหมือนดอกปทุม มีพระโอษฐ์หอมคล้ายกลิ่นดอกบัว เพราะฉะนั้นพระองค์จึงทรงพระนามว่าปทุมุตตระ 31 พระองค์ทรงเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก ไม่ทรงถือพระองค์เปรียบในตา ให้คนบอด มีพระอิริยาบถสงบเป็นที่สั่งสมคุณ เป็นดุจสาครที่รองรับพระกรุณาคุณและพระปัญญาคุณ 32 ถึงในครั้งไหนๆพระมหาวีระพระองค์นั้นก็เป็นผู้ที่พรหมอสูรและเทวดาบูชา เป็นผู้สูงสุดในหมู่ชน ในท่ามกลางหมู่ชนที่คับคั่งไปด้วยเทวดาและมนุษย์ 33 เมื่อจะให้บริษัททั้งปวงยินดีด้วยพระพักตร์มีกลิ่นหอมเบิกบาน และด้วยพระสุรเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้ง จึงได้ชมสาวกของพระองค์ว่า 34 ภิกษุอื่นผู้มุ่งมั่นด้วยศรัทธา มีปัญญาดี มีความอาลัยในการดูเราเช่นกับ วักกริภิกษุนี้ไม่มีเลย 35 ครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นบุตรของพราหมณ์ในกรุงหงสาวดี ได้ฟังพระดำรัสนั้นจึงปรารถนาตำแหน่งนั้น 36 ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้ทูลนิมนต์พระตถาคต ผู้ไม่มีมนทินพระองค์นั้น พร้อมด้วยพระสาวก ให้เสวยฉันตลอด7 วัน แล้วให้กรองผ้าชุดใหม่ 37 ข้าพเจ้าหมอบลงแล้วจมลง ดื่มด่ำในสาคร คือพระอนันตคุณของพระตถาคตพระองค์นั้น เต็มเปี่ยมไปด้วยปีติ ได้กราบทูลคำนี้ว่า 38 ข้าแต่พระมหามุนีผู้เป็นพระฤาษี ขอข้าพระองค์จงเป็นเช่นกับภิกษุผู้เป็นสัทธิมุต มุ่งมั่นด้วยศรัทธา ที่พระองค์ทรงตรัสชมเชยว่า เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีศรัทธา 39 เมื่อข้าพเจ้ากราบทูลดังนี้แล้ว พระมหามุนีผู้มีความเพียรมาก มีทัศนะ ที่หาเครื่องกั้นมิได้ ได้ตรัสพระดำรัสนี้ในที่ชุมชนว่า 40 จงดูมานพนี้ ผู้นุ่งผ้าเนื้อเกลี้ยงสีเหลือง มีสังวาลทองคำคล้องกาย ดึงดูดดวงตาและดวงใจของหมู่ชนไว้ได้ 41 ในอนาคตการ มานพนี้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีศรัทธาที่มุต จักได้เป็นสาวกของพระโคดม ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ 42 เขาเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตาม จักเป็นผู้เว้นจากความเดือดร้อนทั้งปวง เป็นที่รวมแห่งโภคะทุกอย่าง มีความสุขเวียนว่ายตายเกิดไป 43 ในกัปที่แสนนับจากกัปนี้ไป พระศาสดาพระนามว่าโคดมตามพระโคตร ทรงสมภพในราชสกุลโอกากราช จักอุบัติขึ้นในโลก 44 มานพผู้นี้จะมีนามว่าวักกะลิ ตามโคตรเป็นธรรมทายาทเป็นโอรสของธรรมเนรมิต เป็นพระสาวกของพระศาสดา 45 ด้วยผลกรรมที่วิเศษนั้น และด้วยเจตนาที่ตั้งไว้มั่น ข้าพเจ้าละกายมนุษย์แล้วจึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 46 ข้าพเจ้ามีความสุขในที่ทุกสถาน เวียนว่ายตายอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ ได้เกิดในตระกูลหนึ่งในกรุงสาวัตถี 47 ข้าพเจ้าผู้ละเอียดอ่อนเหมือนเนยข้น นุ่มนิ่มเหมือนใบไม้อ่อน ซึ่งยังนอนหงายอยู่ 48 มารดาถูกภัยคือปีศาจคุกคาม มีใจหวาดกลัว จึงให้นอนลง แทบพระยุคลบาทของพระผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ กราบทูลว่าข้าแต่พระโลกนาถ ผู้ทรงเป็นผู้นำ หม่อมฉันขอถวายทารกนี้แด่พระองค์ ขอพระองค์จงทรงเป็นที่พึ่งของเขาด้วยเถิด 49 ครั้งนั้นพระมุนีองค์นั้นผู้ทรงเป็นที่พึ่ง ของหมู่สัตว์ผู้หวาดกลัวได้ทรงรับข้าพเจ้า ด้วยฝ่าพระหัตถ์ที่บริสุทธิ์อ่อนนุ่มมีตาข่ายกำหนดด้วยจักร 50 จำเดิมแต่นั้นมาข้าพเจ้าได้รับการคุ้มครองโดยไม่ต้องเฝ้ารักษา จึงพ้นจากความป่วยไข้ทุกอย่างอยู่อย่างสุขสำราญ 51 ข้าพเจ้าห่างจากพระสุคตเพียงครู่เดียว ก็กระวนกระวาย พออายุได้7 ขวบก็บวชเป็นบรรพชิต 52 ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่อิ่มอยู่ เพราะเห็นรูปกายที่ประเสริฐ ซึ่งเกิดจากพระบารมีทุกอย่าง มีดวงตาสีดำสนิท มีผิวพรรณสันฐานงดงาม 53 ครั้งนั้นพระชินเจ้าทรงทราบว่าข้าพเจ้ายินดีในพระรูป จึงได้ตรัสสอนข้าพเจ้าว่าอย่าเลยวักกะลิ ทำไมเธอจึงยินดีในรูปที่ชนพาลชอบเล่า 54 ผู้ใดเห็นพระสัทธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเป็นบัณฑิตเห็นเรา ส่วนผู้ไม่เห็นพระสัทธรรม ถึงจะเห็นเราก็ชื่อว่าไม่เห็น 55 ร่างกายมีโทษไม่สิ้นสุดเหมือนต้นไม้มีพิษ เป็นที่อาศัยของโรคทุกชนิด ล้วนเป็นที่ประชุมของทุกข์ 56 เพราะฉะนั้นเธอจงเบื่อหน่ายในรูป พิจารณาเห็นความเกิดขึ้น และความเสื่อมไปแห่งขันธ์ทั้งหลาย จะถึงที่สุดแห่งสัพพกิเลสได้โดยง่ายเถิด 57 ข้าพเจ้าถูกพระผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก ผู้แสวงหาประโยชน์พระองค์นั้น ทรงพร่ำสอนอย่างนี้ ได้ขึ้นไปยังภูเขาคิชกูฏ เพ่งดูอยู่ที่ซอกภูเขา 58 พระชินเจ้าผู้มหามุนีประทับยืนอยู่ที่เชิงเขา เมื่อจะทรงปลอบโยนข้าพเจ้า ได้ตรัสเรียกว่ากะลิ ข้าพเจ้าได้ฟังพระดำรัสนั้นจึงเบิกบาน 59 ครั้งนั้นข้าพเจ้าวิ่งลงไปที่เงื้อมเขาลึกหลายร้อยชั่วบุรุษ แต่ก็ถึงแผ่นดินได้โดยสะดวกทีเดียวด้วยพุทธานุภาพ 60 พระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระธรรมเทศนา คือเกิดขึ้นและความเสื่อมไปแห่งขันธ์ทั้งหลายอีก ข้าพเจ้ารู้ทั่วถึงธรรมนั้นแล้ว จึงได้บรรลุอรหัตผล 61 ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค ผู้ทรงพระปรีชามาก ทรงบรรลุจรณธรรม ทรงประกาศข้าพเจ้าว่า เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายฝ่ายศรัทธาทิมุต ในท่ามกลางบุรุษผู้ควรบูชาอย่างยิ่ง 62 ในกัปที่แสนนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า 63 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้วภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ 64 การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้าเป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว 65 คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระวักกลิเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ วักกลิเถราประธานที่สองจบ